นี่นะครับคือรถที่สภาพพร้อมลุยนะครับ คือถ้าคุณมีรถแบบนี้นะครับ คุณสามารถลุยไปที่ Outback เขาจะมีทุกอย่างนะครับ มีล้อสำรองนะครับ ไอ้ถุงข้างหลังนั้นเป็นถุงที่ใส่เสื้อผ้า เก่านะครับ เสื้อผ้าเลอะนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วข้างบนไอ้แผ่นส้มๆนั่นก็จะเป็นเขาเรียกว่า recovery track mat นะครับ เราจะมีพั่วมีแจ็คนะครับไว้ยกรถ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Camel Farm นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักเราขับรถประมาณ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะครับ เพราะมันอยู่ในเขตเดียวกันครับผม เดี๋ยวเราจะถ่าย ทางเข้าให้เบิ่งนะครับ ป๊าบมีเด็กมานั่งขอทานครับ อันนี้อาจจะอย่าไปสนใจครับ คือพวกนี้เขาจะมาถ่ายเงินนักท่องเที่ยว เราก็อย่าไปให้นะครับ เราก็ ข้ามๆไปครับผม ตอนนี้ก็เป็น อูลูรูนะครับ Camel Tour นะครับ คืออย่างที่บอกเนี่ย เดี๋ยวขาออกไปผมจะถ่ายให้ดู มันมีเป็นเหมือนเต็นท์นะครับ สำหรับคนที่มาพักค้างแรมกับทัวร์ของเขาเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือข้างใน เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับผม สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำให้มานะ ถ้ามีโอกาส เขาเรียกว่า Camel Farm Tour นะครับ ก็จะมีอูฐนะครับ หรือว่าเรามาลองขี่อูฐก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบหรือว่ากลัวอูฐ ก็ ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งนะเรามาถ่ายรูปมาซื้อ เขาเรียกว่า souvenir อะไรนู่นนี่นั่นได้นะครับ นี่ก็เป็น ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักนี่ครับ อยู่ในที่เดียวกันนี่แหละ มันก็จะมีทัวร์หลายอย่างครับ ดูดาวกลางคืน หรือว่า ไปกินดินเนอร์ใต้แสงดาวนู่นนี่นั่นนะครับเขามีให้ กิจกรรมทำหลายอย่าง ถ้าคุณมาก็ วางแผนหรือศึกษาอะไรมาให้พร้อมนะครับ แล้วก็ ค่อยมา เพราะเวลามาถึงเนี่ยมันจะต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือคุณต้องวางแผนมาให้ดีว่าคุณมาเนี่ยจะมากี่วัน คุณอยากจะมาทำอะไรบ้างนะ เพราะว่าที่เนี่ยมันค่อนข้าง กว้างใหญ่นะครับ มันเหมือนไม่มีอะไรให้คุณทำแต่ว่า มันก็มีอะไรให้ทำเยอะอยู่นะครับ ถ้าเกิดคุณวางแผนมาดีๆ เดี๋ยวเราจะไปดูอูฐกันข้างนอก โอเคครับ นี่ก็เป็น ด้านนอกของ เมื่อกี้ที่เราถ่ายอยู่ข้างในนะครับ ก็เนี่ยมี ของประมาณเนี้ยให้คุณดูนะครับ ความเก่าแก่ความกึกของยุคคาวบอย ที่เขายังหลงเหลือให้เราได้เห็น ก็ใครมีความสนใจนะครับ ทางด้าน เขาเรียกว่า country ของ Western หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ ลองมาชมกันดูครับ คือมาที่นี่อย่างที่บอกว่ามันก็ คือถ้าไม่มีห้างไม่มี shopping center อะไรให้คุณแบบได้ไปเดิน ตากแอร์เย็นๆ นอกจากว่าร้านเล็กๆ shop เล็กๆ ร้านอาหารมีไม่กี่อย่าง และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าที่เนี่ยปิดเร็วมากนะครับ คือ ร้านอาหารเปิด5 โมง ปิด2 ทุ่มครึ่ง หรือไม่ก็ถ้าเป็นพวกบุฟเฟ่ต์อย่างที่ผมไปกินเมื่อคืนนี่ เปิด6 โมงปิด3 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น คือมันไม่ได้เปิดดึกหรือว่ามีปาร์ตี้อะไรกันแบบว่าเหมือน full moon party บ้านเราอะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ คือที่นี่เขาจะพยายามรบกวน ธรรมชาติให้น้อยที่สุดนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ คือ อย่างที่บอกอะ ต้องวางแผนมาดีๆนะครับ มันมีหลายอย่างให้คุณทำให้คุณ ได้เห็นนะครับ ถ้าคุณชอบสไตล์ Outback นี่คือ Outback ออสเตรเลียเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอูฐ รอการ อะไร เคี้ยวอร่อยแงบแงบแงบเลยนะครับ เพียบ ตอนนี้ก็ นอนแองแมงนะครับ อาบแดด ตาตานะครับ ตาตา มึนๆนะครับ อาบแดด อาบแดดมันจะกัดไหมเนี่ย โอ้จุ๊บจุ๊บ <laughs> มีจุ๊บเลย มีจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บกัดไหม ขอจับหน่อยนะครับ โอ้โหจะสัมผัสตัวอูฐนะครับผม มีอะไรครับผม คุณสงสัยอะไรครับผม จะจูบอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โอเค น่ารักเด้
เฮ้ย
เอาให้ไปอยู่ใกล้อุ่นเหรอ
ไม่
ถ่ายวิดีโอ
กลัว
กลัวอะไร ยื่นมือไป นิดนึง
เดี๋ยวมันจะตกใจพอแล้ว
นิดนึง เข้าไปใกล้ๆเขาหน่อย แหมน เนี่ย เขา friendly อยู่เนี่ย
อ๋อ
เขา friendly อยู่
อ๋อ เป็นรีบเหรอ
เห็นไหม
ไม่กล้าเว้ย
จับตูดตัวนี้ก็ได้จับตูด
พี่เดี๋ยวมันจะตกใจไม่เอาไม่เอา
ไม่ตกใจ
อย่าไปทำมัน
ลูบเบาๆนี่ลูบเบาๆ
ไม่กล้าไม่กล้า
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะเดินทางกันแล้วนะครับ หลังจากที่นั่งตากแดดกันมาจนกลายเป็น
มีสองตัว สองตัวปิดท้าย
เนื้ อแดดเดียวแล้วนะครับ
อ๋อ
เราจะมีเขาเรียกว่าอูฐ service นะครับ หรือว่าอูฐสำรอง เผื่อมีปัญหาอะไรนะครับ นี่เขาก็จะพาเดินวนก่อนนะครับ พาเดินอยู่แถวๆนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลุยสถานที่จริง นะครับ ค่าบริการนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องดูในเว็บไซต์ คือมันก็ติดไว้อยู่หน้าร้านนะครับ แต่ว่า ขี้เกียจเดินไปดูนะครับ เพราะว่าอย่างที่เคยบอกว่า คลิปของผมนี่คือ แค่อยากนำเสนอนะครับ แต่ไม่ให้รายละเอียด เพราะเดี๋ยวพวกคุณจะสบายกันเกินไป นะครับผม นี่ครับผมอยากจะโชว์ไอ้สองตัวนี้นะครับ เขียวปุ๊บไปหาหมอฟันบ้างนะเนี่ยฟันไม่สวยนะเราอ่ะ ฮะเราฟันไม่สวยนะ นะ มีเคี้ยวโชว์กินอะไร กินอะไรครับผม เคี้ยวโชว์ ตัวนี้บอกหมดแรงแล้วตะกี้ยืนเท่ตั้งนาน ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ไม่ไหวแล้วใช่ไหมตัวเธอ ครับผม อะไรนะครับ โอเคครับผมครับผม วันนี้ day off ใช่ไหม ถูกต้องครับผม บ้าไปแล้วครับผม <laughs> จะกัดเราไหมเนี่ย คืออูฐเคยเห็นนะ ในคลิปหรือวิดีโอ TikTok อะไรประมาณนี้ ที่อูฐกัดคนน่ะ ที่ยกคนขึ้นเลยแข็งแรงมากครับ ต้องระวังนะครับ อูฐพวกนี้ ไปแล้วครับพวกนู้น โอ้เสียดายอ่ะ ไม่ได้เสียดายที่ไม่ได้ไปกับเขาเสียดายตังค์
เดี๋ยวไม่มีตังค์
<laughs> เราไม่มีตังค์คือเราก็แค่มาถ่ายฟรีนะครับ
ใส่แรงงานปลอม
คือเข้ามาดูเนี่ย เราเดินเข้ามาในฟาร์มเขาเนี่ยฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค่าเข้าอะไรนะครับ ก็พยายามปฏิบัติตามกฎกติกาที่เขาวางไว้นะครับว่า คุณเข้ามาคุณต้องทำอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็แค่นั้นนะครับ เราก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กับพี่อู๊ด นะครับ ก็อย่าไป คลี่พี่อู๊ดนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย ตัวเบอเริ่มเลยคลี่ทำไมมันเป็นเม็ดๆขนาดนี้ นี่ตัวนี้สงสัยจะรู้สึกจะเป็น baby เปล่า ดูท่าทางแล้วยังแบบว่า ยังตัวน้อยนะครับ แล้วก็ ยังไม่ออกปฏิบัติงาน หรือไม่ก็ day off นะครับ ผมก็ไม่รู้ เพราะส่วนมากนี่ก็จะ day off โอ้แต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับ พวกที่ไปขี่อูฐนี่ก็ สุดยอดนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ ขอจบวิดีโออูฐแค่นี้นะครับ ก็คืออยากจะ แนะนำ อยากจะนำเสนอนะครับว่า มาที่นี่แล้วมัน ก็มีอะไรให้คุณทำนะครับ ไปแล้วครับตรงนู้น
Seeing eyes of mine.